วันนี้เราไม่ได้แบบมาบางแสนธรรมดาวันนี้เราจะมาแกล้งกวินกันด้วยจีโน่ถอดเสื้อโชว์อยู่กลางหาด
จริงไหมเนี่ย
จริง
ไหนบอกจะไม่โชว์แล้วไง
จะถ่ายรู
ไม่ได้ปะสัญญาแล้วสัญญาแล้วสัญญาแล้วไง
ป จะถ่ายรูป
อาจจะโชว์แข่งกันเออคุณทำอะไรกันอ่ะ ตอนนี้เราจะมาไหนกันครับ
ไปบางแสนค่ะ
ทำไมเต้ไม่เข้าพวกอ่ะ
ไม่เป็นส่วนเกิน
ไม่ใช่จะแอบแซบเหรอ
บ้าแอบแซ่บปะ ไม่
เออเออ
อ่
เฮ้ยสะกิดอะไรอ่ะเออสะกิดอะไรอ่ะ
มีพิรุษนะ เคยแอบแซบกันไปถามก่อน
เมื่อกี้จับมืออะไร
ลองจับมือ
ตอนนี้เราก็ถึงที่บางแสนกันแล้วนะคะวันนี้นะครับจีโน่จะไปเล่นทะเลใช่ไหม
ดูก่อน
ดูก่อนแปลว่าไม่เล่นเรามากัน3
ดูก่อน
คนใช่ไหม
ใช่เรามากันสามคน
อะไรไม่เข้าพวก
อะไรดำๆอะไรดำๆแถวนี้
เดี๋ยว
ไม่
แกกันเองไม่ได้นะ แกกันเองไม่ได้ อันนี้เขามาเป็นคู่ส่วนเรามาเป็นเดี่ยว
เราเดี๋ยวเราไม่มีแฟนโสดสองคน
โสดนะครับ โสดอันนี้มากับใคร
มากับแฟน
ลีโอใช่ไหมน้องลีโอเฮ้ย น้องกวินน้องกวิน
แก ร้องไห้
ไปทะเลกันเลยดีกว่า
ไปค่ะ นี่ไม่กินปลาร้า
เขาตำอะไร
จริงๆก็อยากเหมาร้านอย่างนั้นเนี่ย
ยืนหนึ่งจริงคนนี้มาบ่อยไหมที่นี่
ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่
แล้วปีใหม่ล่าสุดมากับใคร
ปีใหม่อยู่กรุงเทพ
ปึ้ง
คนเขาดูออก
คนเขาดูออก ตอนนี้นะครับเราก็ได้เต็นท์แล้วแต่วันนี้เราไม่ได้มาทำคลิปแบบว่ามาบางแสนธรรมดา
ใช่ จริงๆมันไม่ใช่เต็นท์นะมันคือเก้าอี้กับลุง มันไม่ใช่เต็นท์ เราได้ที่นั่งกันแล้วนะ
โอเคฟาดก็ไปหนึ่งแมตช์ละโอเคขอโทษผิดเอง
เดี๋ยวจะมีเมนูมันไม่ใช่เต็นท์ค่ะพี่
อ๋อโอเควันนี้เราไม่ได้แบบมาบางแสนธรรมดาวันนี้เราจะมาแกล้งกวินกันด้วยแกล้งอะไรเนี่ยเล่าสิ
ใช่ ก็คือไม่รู้ดีกว่า
เราทรายยัดตูดกวิน
จะเอากวินฝังลงในทรายนะคะแล้วก็อีก10 ปีมาเจอมาหา
มาเปิดใหม่
มาเปิดว่าเป็นยังไงบ้างอยาก
ไม่จริงๆแล้วเราวางแผนว่าเราอ่ะจะมายั่วคนแถวนี้เว้ยปกติยั่วเก่งไหม
ก็ถ้าเต็ม10ให้11อ่ะ
จริงไปร้านเหล้านี่คือทุกโต๊ะรู้จักหมดเลยนึกว่าสสลงเลือกตั้ง
ไม่ไปแล้วเดี๋ยวนี้ก็อยู่แต่บ้าน
แกงไหม อ๋อทำแต่งานฉันนี่เป็นแม่บ้านใช่ไหม
ใช่แม่บ้านแม่เรือนตอนนี้ก็มีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วไงก็เลยแบบว่า
อ๋อ น้องลีโอเหรอ มาบางแสนเราลอกแรกเลยนะ ของมันเคยปะ
ไม่เคยมาบางแสนครั้งแรกไง
กูแบบสร้างความร้าวฉานอยู่ตอนเนี้ย
ใช่
กวินไม่รู้แต่วันนี้เราจะมายั่วซึ่งเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษ
ใช่
ใช่
ใครวะ
คือคนนี้เป็นเพื่อนของเพื่อนที่เป็นเจ้าของรีสอร์ท โอเคดูเดี๋ยวรอดูกันดีกว่าว่าเราจะแกล้งอะไรกวินกันต้องรอดูไปพร้อมๆกันแต่ตอนนี้เราต้องกินก่อน
ใช่ ใช่
จริงเพราะว่าหิวมากขับรถมาเกือบประมาณ10 ชั่วโมงกว่าจะถึงบางแสน
1 ชั่วโมงก็คือ1 ชั่วโมงนั่งแป๊บเดียวถึงแล้ว
จริง โอ้ยคู่จริง
โอ้ ยโอ้ย
จีโน่โดนแย่งแล้วนะ
ไม่ไหวเลยเออเต้เขาสายแอบแซบใช่ไหม
จริง
ไม่สวยหรอกพี่
จริงเพื่อนสนิทที่ห้องเรียนก็คือแอบแซมหมด
เอออีนี่มันแซบ
<laughs> พอเรามีพิรุธเปล่า
เออกบเกลื่อน
กบเกลื่อน
ฉันเห็นว่าเราแอบจับมือกันนะเมื่อกี้
เออไม่มีใครได้ไง story เพื่อนสนิทเห็นเราเป็นคู่แต่กับผู้ชาย
เออ เออโรงเรียนของผู้ชายมีวินด้วยนะเมื่อกี้
ใช่แล้วก็บอกของหนูพี่
เออนั่นไงนั่นไงความจริงเปิดเผยไง
ไม่จริงไม่จริง เพื่อนสนิทคืออะไรไม่เคยตั้ง
ความจริงเปิดเผยอีกแล้ว
ดีที่แคปไว้อยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลงนี้แหละ
เออ
วินจีโน่เป็นคนที่เท่าไหร่ของวิน
อ้าวเงียบ
อ้าวเงี้ยเวนเขานับอยู่ไงเยอะ
เยอะ
เยอะ
คนเดียว
เออ ตอนนี้นะคะ อาหารก็มาครบเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าจริงๆอ่ะเราแอบสารภาพว่าเราแอบกินกันไปแล้วใช่ไหมพี่ท็อป
ไม่
ไม่เอาไม่กินหรอก น่ากินมากนี่ก็จะเป็นตำถาดนะคะ อันนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ
ตำโฟม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
หมูแดดเดียว
หมูแดดเดียว
ปลาร้าคอหมูย่าง
คอหมูย่าง
ไก่
ไม่รู้เลยเลย
จิ้งจก
บูลลี่ ทุกคนคะหนูโดนบูลลี่ค่ะ
อร่อย
จริงเหรอ
จริงไม่ปลอม
จริงหรือเปล่า
เรากินเสร็จเรามีแผนใช่ไหมจีโน่
ใช่ แต่แผนอะไรไม่รู้กินก่อน หิว
ปูม้าตัวใหญ่มากทุกคน กูก็ว่าทำไมมันถูกมันไม่ได้มันสมราคาอยู่
อืม
ก็ตอนแรกก็งงว่าทำไมตำปูม้าถูกจังเลยวะ
ใช่ อ๋อเขาให้เลือกใช่ไหม
ว่าปูปลาร้า แบบปูปลาร้าเลย
ปูนา
มันกินแล้วสองคนอ่ะคนอื่นไม่กินเลย
รสชาติเหมือนปูนา
อันนี้อร่อย
อร่อยบอกแล้วว่ากินกับส้มตำอร่อย
ต้องมีข้าวเหนียวด้วยทุกคนกินข้าวเหนียวนะจะได้สั่งกลับน้อยๆมันต้องคลุกป่ะอันเนี้ยหรือว่ากินอย่างนี้เลย
จริงๆมันต้องคลุกนะปะวะ
ไม่ต้องไม่ต้องก็ได้
ไม่ต้องหรอ แล้วแต่ความถนัด
แล้วแต่ความชอบ
ของแต่ละบุคคล
แล้วจีโน่ถนัดแบบไหน แบบคลุกหรือว่าแบบยังไง
แต่ไม่คลุกดีกว่า
ถ้าหากว่าน้ำจิ้มเด็ดมากเพราะจีโน่แอบกิน
ก็หนึ่งถาดแล้ว
พี่ไม่ได้พี่เป็นคนแอบกินไม่เป็นไง แต่จีโน่เขาแอบกินเป็น ใช่ไหม
คนมันแซ่บ
แอบเก่งไหม ลบชัดเก่งหรือเปล่า
ไม่เลยหรอก จริงใจเสมอ
แต่ละโป๊ะหลายรอบอยู่นะ โป๊ะไปเจอกันอะ
ไม่โป๊ะ
นี่ก็แอบกินกันเองแหมพี่ไทยเนี่ยก็เริ่มหันมาคบผู้ชายด้วยกันแล้วนะ
เดี๋ยวในโลกเปิดกว้างไง
เปิดกว้างมากดูดิ
เออ
แต่หอมแก้มให้ดูหน่อยเร็ว
เออเต้เร็ว
หอมแก้ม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  แต่เร็วหอมแก้มให้ดูหน่อย
ไม่เคลียร์นะก่อนมา2 ดาวยังไม่เคลียร์นะ
หอมแก้มให้ดูก่อนเร็ว
ทุกคนคะวันนี้เราก็มีแผนปฏิบัติการลับนะคะ ก็คือเรามาถึงพัทยากันแล้ว เราก็ต้องแต่งตัวโป๊อ่อยกวินกันค่ะทุกคน
จะโชว์ใช่ไหมได้ข่าวว่าทำมานะ 1 2 3
ใช่ ใช่
อาดาโอ้
ได้ไหมคะทุกคน
ได้ไหมเดี๋ยวดูสิ โอ้ยได้อยู่ กวิน จีโน่ถอดเสื้อโชว์อยู่กลางหาด
จริงไหมเนี่ย
จริง
ไหนบอกจะไม่โชว์แล้วไง
น่ะโชว์อยู่นะเห็นไหมล่ะ
ไปเลยปะ
อะไร
แรกนะเนี่ย ดู เสื้อก่อน ไม่ได้
จะถ่ายรู
ไม่ได้ปะสัญญาแล้วสัญญาแล้วสัญญาแล้วไง
ป จะถ่ายรูป จะถ่าย
ไม่ได้ปะสัญญาแล้วไงก็สัญญาแล้ว
ขอถ่ายรูปแป๊บนึงแต่ว่าทำนมมาไง
ไม่ได้ ไม่
ทำนมมาไง
รีวิวคลินิกใช่ไหม
แล้วใช่นัชยาคลินิกไงทำนม
ทำนมที่ไหน
ขออ้าง
นัชยาคลินิกมาไม่ให้โชว์ได้ไง
เอาเสื้อไปใส่ได้
Run.
วิ่งอย่างช้าไหนบอกเป็นนักกีฬาวิ่งกันเหรอ
จีโน่ยังไม่ได้พูดเพิ่มเลย
ก็ ใส่เลย
ถ่ายได้รูปยังจีโน่
ยังเลย
เธอมาทำอะไรที่นี่
มาเก็บหอยค่ะ
ชอบหอยหรือชอบกล้วย
จริงๆชอบกล้วยอ่ะ หยอกหยอกหยอกชอบกินทั้งสองอย่างเพราะว่าอร่อยเหมือนกัน
เขาห่วงกันแล้ววันนี้จะได้ถ่ายรูปมาเอาดีๆ
ได้
ไม่นอกโชว์กวินก็โชว์บ้างดิ
อ๋อกวินโชว์บ้างดิอ๋ออ๋อเอาดิเอ้ยเอาจริงเหรอ
เอา
เออเออ
ไปแล้วไป
เอามาจริงๆเลยผมมันไม่ได้เขินโนโชว์อยู่นะวิน โนโชว์อยู่นะสวยวินไปแล้วสวยเอา
ได้นะเล่นอย่างเงี้ย
เอา ยังไงยังไงอาจจะโชว์แข่งกันเออคุณทำอะไรกันอ่ะ
เอาแล้ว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 
โอ้ยชมพูกว่ากูอีก
เต้ เต้
ทำไมหรอ
ฮอตเทสนะคะคู่รักที่เล่าร้อนที่สุด2020
ไม่ห่วงกันแล้วเหรอ
เอาไม่ห่วงแล้วเหรอ
ห่วงแล้ว
โอเคนี่จะห่วงแล้ว
ลงไปแล้วทั้งใจ
เขายังไม่จบเรื่องถอดเสื้อ วินเป็นพี่ถอดแบบหมดเลยโชว์สาวทั้งหาดแล้วอ่ะ
เป็นพี่ท็อปนี่เขาถอดหมดแล้วนะ
เรื่องของพี่ ไม่ถอด
ก็วินชอบโชว์อ่ะคลิปเนี้ย
ไม่ชอบ
แหมแล้วที่คลิปที่อยู่ในห้องกับน้องสองคนนี่ทำอะไรกันหรือเปล่า
ไม่เคยทำเลยนอนเล่นเกม
สาบานวินสาบาน
สาบาน
ไม่เคยทำอะไรน้องยังเด็กอยู่
ใช่
อ๋อ
ยังใส
น้องเด็กอยู่ ไม่จบ
งบ
ปวดหัวเป็นไมเกรนไม่เป็นไรครับผมมีตัวช่วยคือชานมเย็น
เราไม่ใส่เสื้อแล้วอ่ะ
ก็บอกว่ามันร้อนมันร้อนก็ไม่ให้ใส่อะไร
โอ้โหลมพัดนะค่ะนี่หล่องร้อน
กำลังรักกันเลยต้องให้เธอแม่งไปทั้งใจทั้งใจ
นี่นะครับกันแดดเอลิสนะครับหลอดละ290 บาทแล้วคือเป็นตัวที่กันแดดทาแล้วแบบผิวขาวขึ้นในระดับหนึ่งทุกคนเนียนกริบเนียนมากเดี๋ยวให้ดูเห็นไหมข้างซ้ายจะขาวขึ้นในระดับหนึ่งตัวนี้เป็นกันแดดที่เพิ่มความขาวขึ้นนิดนึงแล้วเนียนกริบมากทุกคนถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะครับ add ไลน์ที่ขึ้นไว้นะครับผม
ไม่อยากพูดให้มันดูดี
มันไม่สวยเขาต้องรีวิวต้องรีวิวให้เขารีวิวให้คลินิก
ถ่ายรูปก่อนมันไม่สวย กูไม่ได้ถ่ายคลิปแล้ว
ถ่ายคลิปก็รีวิวให้คลินิกอยู่ดีค่ะ
ตกลงจะถ่ายลงเฟซไหมเนี่ย กูจะได้ถ่ายไหมเนี่ย ไม่เขียนไม่เสร็จอันนี้เป็นถึงจริงจังเหรออันนี้ถึงจริงจังเหรอ สรุปจะถ่ายไหม
ถอดเลยถอดเลย
อันนี้ถ่ายรูปคู่รูปเดียว โอเคโอ้โชว์เลยอ่ะโชว์แล้ววิน เลิกถึงกันแล้วเหรอจิโน่ลองยกกระวินกลางหาดดิ โอ้ my god ยังไม่ขึ้นไม่ขึ้นมาได้แล้ว ผิดด้านไว้เอาเข้าหันอีกด้านหนึ่ง ได้อยู่นะอีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึง
แอบฟิน
แอบฟินเร็วๆ MC ขอ ไม้หันหน้าชนกัน โอเคหนึ่ง หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้ม เอ้ยไปขี้เกียจถ่ายแล้วรำคาญไปที่อื่นไหมเรา
เออจริงพี่เรา
จริงอดอัวมากคุณเนี่ย
มาเราออกไปจากที่นี่กันนะ
ไม่ไหวอ่ะใช่ไหม
ไม่ไหวแล้ว เกลียดจะอ้วก
ไม่แต่ว่า ถ้าเต้อิจฉามากก็กระโดดน้ำได้นะ กระโดดน้ำ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหายไปเอง
กระโดดน้ำแล้ววินมาเร็ว
เดี๋ยวหายไปเองเดี๋ยวหายไปเอง
มองหน้าโน่แล้วตลกเหรอ พรีเวดดิ้งหรือเปล่าแต่งงานกันวันไหนไม่โน่โน่หันตัวไปทางกวิน แล้วคุกเข่าลง คุกเข่าลงเรื่อยๆ นี่นะครับคลิปนี้บอกก่อนว่าแก้สำเร็จไหม
สำเร็จ
ถึงไหม ถึงอยู่แล้วเนี่ย ถึงอยู่แล้วก็ยังโชว์กันอยู่เลย อันนี้คือทำอะไรอ๋อถ่ายรูปเล่นกันแล้วทำไมก่วินโชว์แล้วอ่ะ
ใช
จีโน่ถึงกวินหรือเปล่า
ก็คือแต่ว่ามีดีต้องโชว์
อ๋อปกติก็โชว์ให้ทุกคนอยู่แล้วใช่ปะ เออต้องย่อตัวคนเนี้ย
โดนบูลลี่
แต่ทำไมคนนี้ต้องย่อตัวเป็นผู้หญิงตัวเล็กล่ะ
เออ
ไม่
โป๊ะ
โป๊ะโป๊ะหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่มันที่มันต้องล็อกอยู่
อ๋อ
อ๋อเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด
ไล ค์ แชร์
กด ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องพวกเราเลยนะคะจะไม่พลาดคลิปใหม่แล้วก็ฝากช่อง
Subscribe กริ๊งกริ๊ง
G Hero Channel ด้วย
แล้วก็กวิน Official ด้วยนะคะ
เกือบละ อยากเห็นพวกเราทำคลิปอะไรกันก็เป็นไว้แล้วรอดูใน3ช่องนี้แหละ
คอมเมนต์แล้วก็ ขอวิวเยอะๆ ขอแชร์เยอะๆเราจะได้มีงบไปหลาย
เราจะไปเที่ยวไหนกันอีก
ๆ ที่ไง
โอ้จริง
เพราะว่าคอนเทนต์มันต้องเดินด้วยเงิน
ใช
ใช่
จ่ริงสปอนเซอร์ต้องเข้า
ไปแล้วหนึ่ง <laughs> ใช่
ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
นี่แล้วหนึ่ง เฮ้ยทุกคนรู้เขาจะ บินทำอะไรอยู่เมื่อกี้เห็นปะ
อาทิตย์
อ๋อตาติดเท้าปกติบินรับใช่ปะโน่ลุก
นี่นะคะทุกคนบรรยากาศดีมากคือสิ่งที่เรารอคอยไม่ใช่ทะเลนะคะ แต่เป็นทะเลที่ ใสขาวสะอาดนะคะทุกคน อยากเป็นลูกบอล